ตำรวจไซเบอร์ส่งหมายเรียกไปที่บ้าน เก่งลายพราง ที่ถูกคุมขังในเรือนจำหลังยังคงโฆษณาชักชวนเล่นพนันมากกว่า หก เว็บไซต์มีพฤติกรรมทำผิดซ้ำซากพบเพิ่งเข้าคุกคดีโฆษณาเว็บพนันหมาดๆขณะที่อดีตภรรยา เนย สายธาร ก็ถูกรวบตัวเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อวานนี้ สี่ กันยายน พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผู้บัญชาการสอทหรือตำรวจไซเบอร์สั่งการให้พลตำรวจตรีชัชปัณฑกาญจน์คล้ายคลึงผบกสอทหนึ่งและชุดสืบสวนนำหมายเรียกผู้ต้องหาส่งมอบให้นายจิรายุยิ้มอำไพหรือเก่งลายพอรางอายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเพื่อรับทราบข้อกล่าวหากบพนักงานสอบสวนบกสอทหนึ่งหลังพบกระทำความผิดฐานจัดให้มีการเล่นหรือโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ประชาชนเล่นการพนันโดยพบทำการโฆษณาให้เข้าเล่นการพนันผ่านเว็บพอ นันออนไลน์จำนวนมากกว่า หก เว็บไซต์ คดีนี้สืบเนื่องจากพันตำรวจเอกกฤติน ตปศรีโลผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษบกสอทหนึ่งสืบสวนหลังจากพบอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังซึ่งเคยถูกจับในคดีชักชวนเล่นพนันยังคงมีพฤติการะในการโฆษณาชักชวนเล่นพนันโดยทางตรงหรือทางอ้อมผ่านเว็บพนันออนไลน์โดยมีจำนวนมากว่า หก เว็บไซต์ซึ่งบุคคลดังกล่าวคือนายจิรายุหรือเก่งลายพรางโดยทำการถ่ายทำภาพเคลื่อนไหวของตนเองคอนเทนต์สาธิตวิธีการเล่นการพนันพร้อมถ้อยคำเชิญชวนและระบุชื่อเว็บพนันออนไลน์ต่างๆอย่างชัดเจน จึงได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน บกสอทหนึ่ง จากนั้นนำหมายเรียกผู้ต้องหาไปยังบ้านพักอาศัยปัจจุบันภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพื้นที่ตคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อส่งมอบหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เก่งลายพรางเพิ่งถูกศาลตัดสินให้จำคุกคดีเว็บพนันออนไลน์ซึ่งปรากฏตามข่าวก่อนหน้านี้แต่ผู้ต้องหายังคงมีพฤติการกระทำความผิดซ้ำซากโดยทำการโฆษณาให้เข้าเล่นการพนันผ่านเว็บพนันออนไลน์อีกเป็นจำนวนมากโดยไม่เกรงกลัวโทษต่อการกระทำความผิดตามกฎหมายซึ่งในครั้งนี้พนักงานสอบสวนบกสอทหนึ่งจะเดินทางไปแจ้งข้อหานายจิรายุหรือเก่งลายพรางซึ่งถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำเพิ่มต่อไป รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าก่อนหน้านี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลแขวงดอนเมืองพิพากษาจำคุก สิบ เดือน สี่สิบ วันไม่รอการลงโทษข้อหาช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานโดยเจ้าตัวใช้หลักทรัพย์มูลค่า สองหมื่น บาทยื่นประกันตัวออกไปกระทั่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเก่งลายพรางกล่าวกับเหลือเฟือมกจกในช่อง YouTube เหลือเฟือชาแนลระบุว่ารอเข้าเรือนจำคดีโฆษณาเว็บพนัน ทั้งนี้ตนไม่ได้กลัวแต่เสียดายเวลาต้องเข้าไปตรงนี้อีก สิบเอ็ด เดือนซึ่งตนเคยติดคุกมาสองครั้งครั้งแรกโทษ สิบสี่ ปี สาม เดือนคดีปล้นพยายามฆ่าติด แปด ปี เก้า เดือนแล้วมาคดียาเสพติด สาม ปี สี่ เดือนซึ่งเป็นคดีเดียวที่เกิดขึ้นในคดีปล้นพยายามฆ่าในคดีแรกชีวิตเลยกระท่อนกระแท่นพอจะดีจะลงตัวคดีมาอีกแล้วมันยังไม่สุดสักทีเราเลยไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จตอนไหน นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งจับกุมนางสาวสายธารหวังประเสริฐหรือเนยอายุ ยี่สิบหก ปีอดีตภรรยาเก่งลายพรางที่บ้านหลังหนึ่งในต.พรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกในข้อหาช่วยประกาศโฆษณาหรืออชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหลังมีการเผยแพร่รูปภาพผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ติดป้ายโฆษณาของเว็บไซต์การพนันเพื่อชักชวนให้บุคคลทั่วไปเข้าไปเล่นการพนัน นางสาวสายธารรับสารภาพว่ารับจ้างจากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ให้ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ชวนลูกค้ามาเล่นการพนันซึ่งทีมงานประกอบด้วยนางสาวเนยเป็นหัวหน้าทีมพร้อมพรีเซนเตอร์นางสาวเบลทำหน้าที่เป็นแอดมิน เฟซบุ๊ก และแอดมินไลน์ชื่อแอดมินเนยเก่งนอกจากนี้ยังมีนางสาวสาเป็นเจ้าของบัญชีรับเงินค่าจ้างเว็บพนันได้ค่าจ้างตกเดือนละ หนึ่งถึงสอง แสนบาททำมานานกว่า สองถึงสาม ปีจึงคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีดำเนินคดีตามกฎหมาย